ของคลินิกสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะพบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีค่ะรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 26 วันนี้หัวข้อเรื่องวิตามินดีในสุนัขให้ประโยชน์หรือว่าให้โทษค่ะติดตามในช่วงนี้ได้เลยค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้หัวข้ออย่างที่บอกนะคะว่าไอ้เจ้าตัววิตามินดีในสุนัขเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วให้ประโยชน์หรือว่าให้โทษกันแน่คะเพราะว่ามันก็มีสองฝักสองฝ่ายนะคะบอกว่าให้มากก็ไม่ดีให้น้อยก็ไม่ดีนะคะสรุปแล้วหน้าที่ของวิตามินดีเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันคะ
เดี๋ยวตกลงวิตามินดีหรือวิตามินบี
ดีค่ะดีด็อกค่ะ <laughs> ขออภัย
ดีด็อกนะ
ดีค่ะดีด็อกค่ะ
<laughs> โอเค วิตามินพอดีน้องเขาบอกว่าเป็นวิตามินบี
อ๋อ
นะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาวิตามินดีก่อนละกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย วิตามินดีเนี่ย ร่างกายของสัตว์สามารถสังเคราะห์ขึ้นเอง
อ๋อค่ะ
นะ โอเค ถ้าจะต้องเสริมเนี่ย คือวิตามินดีเนี่ย มันทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของไอการสร้างกระดูก
ค่ะ
นะครับ การสร้างกระดูกซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าสุนัขนะครับได้รับ ออกไปวิ่งเล่นนะครับ ออกไปเดินเที่ยวนะครับ ตาม เขาเรียกว่าอะไรไปโดนแดดไปโดนอะไรเหมือนคนแหละ ไปโดนแดดโดนอะไรเนี่ย วิตามินดีไม่ต้องเสริมเลย
อ๋อค่ะถ้าโดนแดด
นะเพราะมันอยู่ในอาหารแล้วก็มันก็โอเคสุนัขเมื่อได้รับ แสงแดดนะครับ ตามกำหนดเนี่ยนะครับ เพราะสุนัขไม่ได้เหมือนคน คนเราใส่เสื้อ เพราะฉะนั้น ในคนไทยเนี่ยนะครับ เนื่องจากแม้ว่าจะมีแดดเยอะ แต่เนื่องจากเราใส่เสื้อผ้า นะครับ เพราะฉะนั้นผิวหนังที่สัมผัสกับแดดเนี่ยจะค่อนข้างน้อย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นโอเคไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันต้องเสริมวิตามินดีในคน
ค่ะ ค่ะ
แต่สุนัขเนี่ยไม่ได้เสริม ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจูงสุนัขออกไปเดินเล่น
ค่ะ
หรือมันวิ่งเล่นในแดดเป็นประจำเนี่ยนะครับ นะโอเคก็ไม่ต้องเสริม
อืม
นะครับเพียงแต่เสริมแคลเซียมให้ดีเท่านั้นเองนะครับก็คือกลุ่มคนที่เลี้ยงสุนัขด้วยข้าวกับหมูหรือข้าวกับปลาหรือข้าวกับตับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
นะพวกนั้นต้องเสริ
ค่ะ
มวิตามินดีเข้าไปนะครับ แต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวหมอมองว่าเสริมแคลเซียมไม่ใช่เสริมวิตามินดี
อืม อื
นะครับ เพราะวิตามินดีเนี่ยเคยมีในเมื่อตอนรู้สึกจะปีที่แล้วนะครับ
ม
หมอจำยี่ห้ออาหารไม่ได้
ค่ะ
นะครับ มีการเสริมวิตามินดีลงไปในอาหารสุนัขอาหารเม็ดมากเกินไป
อ๋อ
จนกระทั่งทำให้ สุนัขเนี่ยมีปัญหาเรื่องไต
อ๋อ
นะครับ มีปัญหาเรื่องไตเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
หมอจำยี่ห้อไม่ได้
อืม
นะครับนะใน รู้สึกจะเป็นประเทศในยุโรป
ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคมันก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ อานะคะ
นะ
ค่ะ
โอเคอย่างนั้นหมอจะเสริมอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเรื่องของวิตามินบี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าน้องที่เขาแจ้งมาเขาบอกวิตามินบี
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ วิตามินบีเนี่ยจริงๆแล้ว ถามว่าเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการไม่สามารถสร้างเอง
อ๋อ
นะครับจะสร้างเองเนี่ยก็คือต้องอาศัยแบคทีเรียในลำไส้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสุนัขที่ มีการท้องเสียบ่อยมีพยาธิมีอะไรเนี่ยนะครับมันจะเกิดปัญหาว่าปริมาณวิตามินบีเนี่ยจะมีน้อย
อืม
นะครับเนื่องจากแบคทีเรียเนี่ยมันจะกินไอ้ส่วนเศษส่วนของอาหารที่ มันเหลือก็คือเป็นกาก
ค่ะ
นะครับพอผ่านลำไส้เล็กแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือก็คือกากอาหาร
อืม
นะครับที่ออกมาเป็นอุจจาระเนี่ยแบคทีเรียที่ชนิดดีในลำไส้ใหญ่เนี่ยมัน จะกินกากอาหารพวกนี้
ค่ะ
และจะเปลี่ยนเป็นวิตามินบี
อืม
นะครับเหมือนในคน
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนเป็นวิตามินบีแล้วก็ร่างกายก็ดูดซึมไปใช้
อืม
ประกอบกับในอาหารปกตินะครับในอาหารเม็ดปกติเลยนะครับจะมีการผสม วิตามินบีอยู่ในอาหารเลย
ค่ะ
นะครับจะผสมวิตามินบีอยู่ในอาหารเลยเพราะฉะนั้นโอเคในเรื่องของ การขาดวิตามินบีเนี่ยจะเกิดปัญหาน้อย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่อย่างที่ เมื่อกี้ที่หมอพูดถึงว่า โอเคคนเอาข้าวผสมหมูหรือผสมไก่ให้มันกิน
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ขาดก็คือขาดทั้งวิตามิน B วิตามิน D ขาดหมด
อ๋ออา
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันต้องเสริมเข้าไป
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโอเคเราจะสังเกตได้ไงว่าสุนัขของเราเนี่ยนะครับขาดวิตามิน
ค่ะ
B
อืมนั่นสิคะ
นะครับก็คือ
ดูได้จากอะไร
โอเคเราจะดูตั้งแต่เรื่องของขน นะครับเพราะวิตามิน
อืม
B เนี่ยมันเป็นวิตามินซึ่งทำให้ร่างกายของสุนัขเนี่ยนะครับวิตามิน B มีหลายตัว
ค่ะ
นะตั้งแต่มี B1 B2 B3 B4 B6 B12 มีเยอะมีวิตามิน
ค่ะ
B จำนวนเยอะเลยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเซลล์นะครับเซลล์ในตัวสุนัขต้องเอาไปใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขาดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขนด้าน
อืมค่ะมันจะไม่นุ่มใช่
นะขนด้านๆเลยหรือว่าถ้าเป็นสุนัขที่อายุเยอะขึ้นหน่อยนึงเช่นอายุประมาณสัก
ค่ะ
4-5 ขวบ นะครับเราก็จะเห็นว่าขนมันเริ่มงอก
อ๋อเหรอคะ
นะครับ เราจะเห็นว่าไอ้โคนขนหรือว่าตัวขนถ้าเป็นสุนัขขนสั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าหน้าเขาเนี่ยสีจางลงนะครับถ้าเป็นสุนัขสีดำหรือว่าเป็นสุนัขสีน้ำตาลเราจะเห็นเลยโอเคสีบริเวณหน้ามันจางลง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วเราลองตั้งข้อสังเกตแล้วถามหมอ ถ้าหมอก็จ่ายวิตามินบีมาให้กิน นะครับ ใช้เวลาประมาณ2 หรือ 3 เดือนเราจะเห็นเลยว่าสีขนมันเข้มขึ้น
ค่ะ
นะครับนะอันนั้นก็คือการสังเกตว่าสุนัขของเราเนี่ยจำเป็นต้องเสริมวิตามิน B หรือยังนะครับ
อืมค่ะนะ
แต่วิตามิน B เนี่ยมันจะ มีข้อคือข้อเสียมันจะค่อนข้างน้อย
ค่ะ
นะครับก็คือมันสามารถละลายในน้ำ นะครับแล้วก็ขับทิ้งทางปัสสาวะได้
อ๋อ อืม
นะครับแต่วิตามินดี นะครับที่เราพูดตอนแรกคือวิตามินดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่าโอเคสุนัขสามารถสร้างเอง
ค่ะ
นะครับพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถถ้าเราเสริมเข้าไปแบบไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับมันขับออกไปทางปัสสาวะไม่ได้
ค่ะ
นะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องไตวายได้ง่ายนะครับ
อ๋อ โอ้อันตรายเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นสองตัวทำหน้าที่ต่างกัน D เกี่ยวข้องกับกระดูก
ค่ะ
B เกี่ยวข้องกับดำรงชีพทั่วไปเลยนะครับ
อืมถ้าขาดวิตามินดีเนี่ยนะคะมันจะมีความผิดปกติทางกระดูกด้วยไหมคะ
อ๋อเกิด
เกิดด้วยเหมือนกัน
นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วในเมืองไทยเนี่ยปัญหาเรื่องนี้จะน้อย
อ๋อน้อยอืม
นะครับเพราะเรามีแดด
อ๋อ
นะครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะไม่ได้รับเพียงพอยกเว้นถ้าเราเลี้ยงสุนัขในบ้านอย่างเดียวล่ะคะโอกาสที่จะขาดมีไหมคะคุณหมอ
ถ้าเลี้ยงอยู่ในบ้านเนี่ย
ใช่
ก็มีสิทธิ์ขาด
ก็มีเหมือนกัน
มีสิทธิ์ขาดนะครับ
ค่ะนะคะแต่ขาดเราก็เติมได้เหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอ
เติมได้นะครับก็อาจจะเติม
ค่ะ
คือดีเนี่ยเวลาจะเติมเนี่ยต้องไปปรึกษาหมอเลย
อืม อ๋อควรจะนะคะ
นะครับเพราะว่าดีเนี่ยมันมีหลายฟอร์มนะครับมันมีตั้งแต่
อา
D2 กับ D3
ต่างกันยังไงคะ
นะครับ D2 เนี่ยราคาอาจจะถูกหน่อยนะครับเม็ดหนึ่งอาจจะไปซื้อ
อ๋อ
นะครับอาจจะเม็ดหนึ่งประมาณ20 บาท
อืม
แต่ถ้าเป็น D3
ค่ะ
เม็ดหนึ่งก็ประมาณสัก 40-50 บาท
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ต่างกันเยอะ
ถ้าขาดจริงๆหมอก็จะเป็นคนจัดให้นะครับ
อืมค่ะแล้วต้องกินนานแค่ไหนคะคุณหมอ
คือถ้าเริ่มขาดแล้วเนี่ยในเรื่องของกระดูกเนี่ย
ค่ะ
มันกินจะตลอดชีวิตเลย
โอ้โฮอย่างงั้นเลยเหรอคะ
เพราะเหมือนในคนการที่กระดูกจะเริ่ม
อ๋อ
เกิดปัญหาขึ้นมา
ค่ะ
นะครับเช่นเกิดปัญหาเรื่องเราใช้คำว่า paper bone
ค่ะ
paper bone เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในสุนัขพันธุ์ใหญ่ นะครับพวก
อืม
Golden Retriever
ค่ะ
นะครับหรือว่าพวก Bull Terrier
อืม
นะครับหรือว่าพวก โดเบอร์แมน นะครับสุนัขพวกนี้เนี่ยมันโตเร็ว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มันขาดวิตามินดีกับแคลเซียม
ค่ะ
นะครับเวลาเราพูดถึงวิตามินดีเราจะพูดถึงแคลเซียมด้วยคู่กัน
ค่ะคู่กันอะฮะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเวลาเกิด paper bone เนี่ย paper คือกระดาษ
ค่ะ
ตัวมันใหญ่ขึ้นเร็วแต่ว่าตัวกระดูกของมันเนี่ยมันจะค่อยๆบางลงเพราะว่ามันต้องยืดตัว
ค่ะ
มันต้องยืดตัวออกไปนะครับเพราะฉะนั้นความหนาของกระดูกมันลดลงมันก็จะค่อยๆบางลงแต่มันจะยาวขึ้น
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด paper bone เนี่ยต้องกินกันเป็นปีเลยนะครับกว่าไอ้โรคนี้มันจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมสมมุตินะคะ
นะเรื่องวิตามินดีกับแคลเซียมต้องกินคู่กันนะครับ
ค่ะคุณหมอคะสมมุติว่าถ้าขาดวิตามินดีเนี่ยนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อหรืออาจจะเงินไม่พอเปลี่ยนให้มันออก ไปข้างนอกเจอแดดบ่อยๆแทนได้ไหมคะ หรือว่ามันช้าไปแล้ว
ก็จริงๆแล้วไอ้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
เรื่องวิตามินดีเนี่ยมันส่วนใหญ่มันเกิดกับสุนัขพันธุ์ใหญ่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วิธีการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่เนี่ยก็คือต้องพาเขาไปเดินออกกำลังกายนะครับ
ควรจะเลยอืม
นะเพื่อมันจะได้รับแสงแดดได้รับ คือเวลาที่สุนัขเดิน
ค่ะ
นะครับ ขาเขอพวกกระดูกต่างๆมันจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ
อืมมันรับน้ำหนักได้ดีใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่มันจะรับน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นควรที่จะพาออกไปเดินอย่าเลี้ยงแต่ภายในบ้านเพราะว่าบางคนขี้กลัวเหมือนกันนะคะเจ้าของเวลาเลี้ยงแต่ในบ้านเพราะกลัวว่าออกไปข้างนอกเดี๋ยวเจอหมัดเจอเห็บเดี๋ยวเจอนู่นเจอนี่ก็เลี้ยงแต่ภายในบ้านจริงๆแล้วไม่ดีเพราะอาจจะขาดวิตามินดีได้นะคะส่วนใหญ่วิตามินดีที่คุณหมอบอกนี่จะมาไปเป็นในรูปเม็ดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ คือถ้าในสุนัขเนี่ยมันมี ที่ผสมเป็นผสมรวมอยู่กับไอ้ตัวแคลเซียมเลย
อ๋อคือที่ถาม
นะครับมันจะมีที่ผสมรวมอยู่กับแคลเซียมเลยนะครับจะต่างกันในคนจริงๆแล้ว
อืม
มันก็จะมีวิตามินซันดอสเนี่ย
อืม
นะครับ พวกนั้นแพงมาก
เหรอคะ
นะครับแต่ว่าโอเคในสุนัขมันก็จะมี พวกนี้ผสมกับแคลเซียมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปกินเนี่ยก็ต้องกินให้มันเหมาะสมกินให้ตามขนาดของสุนัขที่ต้องการนะครับ
อืม ค่ะสมมุติว่ามันขาดวิตามินดีและแคลเซียมไปแล้วกระดูกมันอาจจะไม่แข็งแรงอาจจะมีปัญหานะคะเวลามันใช้ชีวิตหรือว่ามันแก่ลงไปเนี่ยปัญหาที่เจอบ่อยๆคืออะไรคะคุณหมอ
คือ พวกนี้เนี่ยเวลากระดูกบางเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระดูกจะหักง่าย
โอ้ยเหรอคะ
นะครับอันที่หนึ่งตอนเด็ก
ค่ะ
นะครับแต่พออายุเยอะแล้วเนี่ยตอนแก่เนี่ย
อืม
ปัญหาของเขาก็คือกระดูกมันจะหักง่ายด้วย
อือฮึ
คือจริงๆแล้วมันหักง่ายตั้งแต่ตอนเด็กแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่พออายุเยอะแล้วเนี่ยนะครับมันยิ่งหักง่ายขึ้นอีกนะครับแค่โดนกระแทกนิดเดียวก็หัก
โอ้โฮ หักแล้วอือฮึ
นะครับหรือว่าเวลามันวิ่งนะครับแล้วก็อาจจะไปกระโจนรับน้ำหนักตัวไม่ได้ขาก็อาจจะหักเลยก็ได้
ค่ะ เออ โอ้โฮ
นะครับแต่พวกนั้นเนี่ยคือการขาดอย่างรุนแรงแต่ว่าไออาการพวกนี้เนี่ยในเมืองไทยไม่ค่อยเจอนะครับอย่างที่หมอเรียนตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ค่ะ ไม่ค่อยเจอ ค่ะนะคะส่วนวิตามินบีล่ะคะจริงๆแล้วดูถ้าเกิดมันขาดไม่น่าจะรุนแรงเท่าไรนักหรือเปล่าคะคุณหมอ
จริงๆแล้วอาหารเนี่ยเป็นตัวสำคัญในส่วนของ
ค่ะ อืม
B
ค่ะ
นะครับที่พูดถึงเนี่ยนะครับก็คือ โดยปกติถ้าเราเอาอาหารคุณภาพดีให้กินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะ สุนัขก็จะได้รับวิตามินบีเพราะว่าอย่างที่หมอบอกในร่างกายของเขาเนี่ยมีแบคทีเรียชนิดดีอยู่
อืม อืม
นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนอีกกากอาหารเนี่ยมันจะไปกินกากอาหารเป็นอาหารปั๊บแล้วตัวมันเองมันก็จะสร้าง B ขึ้นมา
อืม
และ B เนี่ยมันจะดูดซึมที่ลำไส้ใหญ่
อืม ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่หมอบอกสุนัขที่จะขาดวิตามิน B เนี่ยก็คือพวกที่ท้องเสียบ่อยๆ
อือฮึ
นะครับกับอาหารปรุงเอง
อาโอเค
นะครับพวกนี้เนี่ยจะเกิดการขาดบ่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะมีคนอยากรู้นะถามว่าอย่างการกินวิตามินดีหรือแคลเซียมมากเกินไปเนี่ยอาจทำให้กระดูกงอกได้ไหมคะ
จริงๆแล้วพวกกระดูกงอกเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเนื้องอกนะ
อ๋อ
เพราะระบบของร่างกายของเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีระบบปรับกระดูกแม้ว่ากระดูกหักแล้วเนี่ย
ค่ะ
หักไปแล้วเวลาเราใส่เฝือกใส่อะไรแล้วมันกระดูกมันติดกันเนี่ยตรงบริเวณที่ติดกันเนี่ยมันจะโปนเป็นก้อนขึ้นมาก่อน
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วอาจจะใช้เวลาผ่านไปประมาณสัก3 ปีเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายก็จะย่อยไอ้ส่วนที่มันโปนออกมานะครับแล้วก็คืนรูปนะครับ
อืม
ในภาษาทางการแพทย์เราใช้คำว่า remodeling
อืม
re เนี่ยคือทำให้กลับไปโมเดลก็คือทำให้เป็นรูปเดิม
ค่ะ
นะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ3
อืม
ปีนะครับกระดูกมันก็จะเรียบตรงเหมือนกับไอ้กระดูกเดิม
อืม อืม
แต่ความแข็งแรงมันไม่เท่าเดิมนะครับ
ค่ะโอเคจะได้ไขข้อข้องใจกันนะคะงั้นขอข้ามไปที่คำถามหน่อยเพราะมาอีกแล้วหลายคำถามขอไปที่คุณเล็กก่อนนะคะคุณหมอถามว่าอย่างแมวไทยเพศผู้อายุประมาณ1ปีเนี่ยหลังจากที่ทำหมันมาแล้วมีอาการ
ฮัลโหล
ค่ะคุณหมอพอได้ยินไหมคะคุณหมอคะ
ฮัลโหลเสียงไม่ชัดเจน
เหรอคะเดี๋ยวสักครู่นึงหลังไมค์นิดนึงก่อนนะคะเพราะว่ามันมีเสียงซ่ารบกวนมาด้วยหรือว่าจะต่อสายใหม่ นะคะรอได้รอได้เผอิญว่าคุณเล็กฝากถามคุณมารินก็ฝากถาม นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุนัข ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะขอคำปรึกษาจากคุณหมอโดยตรงอ่ะโอเค คุณหมอคะ
ครับ
เสียงชัดแล้วนะคะ
ครับ
คุณเล็กค่ะถามว่าแมวไทยเพศผู้อายุ1ปีหลังจากที่ทำหมันมาแล้วมันมีอาการฉี่เลอะเทอะฉี่ทุกที่โดยเฉพาะชอบไปฉี่ตรงของหรือว่าเสื้อผ้าที่วางไว้บริเวณบ้านอยากทราบว่าเป็นเพราะอะไรและแก้ไขได้ไหมคือก่อนที่จะทำหมันเนี่ยเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนค่ะคุณหมอแมวไทยนะคะอายุ1ปีเพศผู้ค่ะ
จริงๆแล้วอาการนี้น่าจะเป็นอาการฉี่เล็ด
ฉี่เล็ดนะคะอ๋อ
ฉี่เล็ดเนี่ยก็คือโอเคเราต้องวางกระบะทรายให้มันใกล้ใกล้ที่มันจะไปเดินไปฉี่ได้
ค่ะ
นะครับหรือไม่นั้นก็คือเกิดจากการที่เราไม่ได้วางกระบะทราย นะครับมันก็เลยไปฉี่อยู่บนที่นอนบนอะไรเลอะเทอะไปหมดนะครับ
อืม ค่ะนะคะน่าจะเป็นฉี่เล็ดมากกว่านะคะ แล้วมันแก้ไขได้ไหมคะอาการเนี้ย
ก็คือวางกระบะทรายให้เขาใกล้อยู่ใกล้ๆบริเวณที่เขาอยู่นะครับเมื่อไหร่มันอยากจะฉี่มันก็จะได้เข้าไปในกระบะทรายฉี่ได้
อย่างเดียวเลย อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับ
โอเคค่ะนะคะถัดมานะคะคุณสมประสงค์ถามมาว่าแมวเกล็ดเลือดต่ำเนื่องจากเป็นพยาธิในเม็ดเลือดเนี่ยถามว่าถ้าจะทำหมันเนี่ยทำได้ไหมคะคุณหมอ
อ๋อก็ต้องรักษาไอ้พยาธิเม็ดเลือดให้หายก่อน
ก่อนอ๋อ
นะครับคือไอ้เกล็ดเลือดต่ำเนี่ย อาจจะเป็นโรคประจำ โรคคืออาการของโรคที่ชัดเจนในกลุ่มไอ้แมวที่มีปัญหาเรื่องพยาธิเม็ดเลือด
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่าถามว่าแมวเกล็ดเลือดต่ำเนี่ย เราสามารถพบได้ในเกือบทุกกลุ่ม
อืม
นะครับก็คือกลุ่มที่อาหารไม่ดี
ค่ะ
หรือว่าสุขภาพมันไม่ดี
ค่ะ
นะครับมันก็จะเกล็ดเลือดต่ำงั้นวิธีการทำให้เกล็ดเลือดขึ้นมาปกติเนี่ยก็คือโอเคมันเป็นโรคเราก็รักษาโรค
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนอาหารก็ปรับปรุงคุณภาพของอาหารทำให้คุณภาพอาหารดีขึ้นให้เขากิน
ให้แข็งแรงก่อน ค่ะ
นะครับแล้วก็เสริมวิตามินให้เขานะครับ
อืม
จริงๆแล้วประมาณเดือนเดียวเท่านั้นเองมันก็กลับขึ้นมาเป็นปกติแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วคำว่าเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยมันเป็นตัวชี้ว่าแมวเราสุขภาพไม่ดี
อ๋อ อ๋อ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันสามารถขึ้นลงได้นะครับ
ได้ค่ะคุณมารินค่ะถามว่าถ้าเราให้สุนัขกินนมแพะอัดเม็ดทุกวันครั้งละ 2-3 เม็ดจะเป็นผลดีหรือว่ามีอันตรายต่อสุนัขไหมคะคุณหมอ
ก็ไม่น่ามีอันตราย
นมแพะอัดเม็ด นะคะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือถ้าเขากินแล้วท้องไม่เสียเนี่ยหมอว่าไม่น่ามีอันตรายนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะคุณรัตดาค่ะบอกว่าซื้อไก่จ้อและหมูทอดให้แมวจรจัดนะคะกินทุกวันวันละ1ไม้อยากทราบว่าอย่างนี้มันจะมีผลต่อสุขภาพของแมวไหมคะอย่างไก่จ้อกับหมูทอดเนี่ยค่ะ
คือถ้าเขาไม่มีจะกินเนี่ยนะหมอว่าให้เขาเถอะ
อ๋อโอเคใช่ไหมคะ
นะครับเพราะแมว พวกแมวข้างถนนเนี่ยเรา ถ้าเป็นไปได้หมอว่าไปซื้อไอ้อะไรนะอาหารแมวเนี่ยอาหารแมวเม็ดเนี่ยใส่กระเป๋าไว้นะครับเจอก็เทให้เขาหมอว่ามันประหยัดกว่าไอ้ไก่จ้อกับหมูทอดอีกนะครับแล้วทำให้สุขภาพมันดีกว่าเพราะว่าพวกไก่จ้อกับหมูทอดเนี่ยที่คนเรากินเนี่ยเกลือมันเยอะเกินไปแมวมันกินไปนานๆแล้วเป็นโรคไต
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอย่างหมอเจอ บ้านหนึ่งนะครับ เขาก็ ให้อาหารแมวข้างถนนกินแล้วปรากฏว่าแมวข้างถนนตัวนี้นะครับคือเขาอุ้มได้นะครับแต่ว่าโอเคเขาก็ปล่อยมันก็เดินเล่นไปทั่ว
ค่ะ
นะครับ นะมันชอบกินไก่ยี่ห้อเค นะครับแล้วก็กินหมูปิ้ง
เออ
นะครับเอาอย่างอื่นให้มันก็ไม่ค่อยอยากจะกินบอกว่าเป็นโรคไต
กินปิ้ง เสร็จเลย นะคะหนักเลยทีนี้
นะครับเพราะมันเกลือเยอะเกินไปนะครับ
ไม่ได้นะคะ มาที่คำถามคุณจินตนาค่ะถามว่าอย่างลูกสุนัขเนี่ยถ้าจะสอนให้มันรับคำสั่งเนี่ยต้องสอนมันตั้งแต่อายุกี่ปีคะคุณหมอ
คือเราสอนตั้งแต่อายุ2 เดือนก็เริ่มสอนแล้ว
อ๋อมันก็สามารถที่จะ
นะครับหรือได้มาสุนัขได้มาใหม่ๆเราก็เริ่มสอนเขานะครับค่อยๆสอนค่อยๆพูด
ค่ะ อา
นะครับแล้วใช้คำพูดคำเดียวกันอย่างเช่นให้มันฉี่เราก็ต้องบอกโอเคฉี่ฉี่ตรงนี้ฉี่ตรงนี้
อา ค่ะพูดย้ำๆใช่ไหมคะ
นะครับมันก็รู้ว่าโอเคมันต้องมาฉี่ตรงนี้หรือจะไปอึตรงไหนสอนมันนะครับนะมันจะเข้าใจเรา
อืม ค่ะ
สุนัขเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือพูดกับเขาบ่อยๆนะครับ
อ๋อ
อย่างบางทีเวลาโกรธเราใช้แค่เสียงดังเท่านั้นเองมันก็จะรู้ว่าโอเคเราโกรธนะไอ้นี่ห้ามทำนะครับนะไม่ต้องไปตีมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
สื่อจากไอ้น้ำเสียงของเราได้เลยนะครับ
ปกติแล้วสุนัขสามารถที่จะเรียนรู้นะคะคำพูดของมนุษย์เนี่ยได้อยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่มัน
อืม
เรียนรู้ว่าโอเคตอนนี้จะให้ทำอะไรทำอะไร
อืม
นะครับมันเรียนรู้สัญญาณมือด้วยอย่างพวกสุนัขจูงคนตาบอดหรือว่าพวกสุนัขที่ใช้
อืม
ในกิจการทหาร
ค่ะ
นะครับในสงครามเนี่ยเขาใช้สัญญาณมือนะครับ
พวกนี้ ถูกฝึก ค่ะทีนี้ถ้ามันขัดคำสั่งควรทำโทษไหมคะคุณหมอ
คือมันอยู่ที่ว่าเราออกคำสั่งถูกหรือเปล่า
<chuckles> อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะนะคะ
นะคือบางทีเราออกคำสั่งเนี่ยนะครับ10
เออ
วัน10 วันผ่านไปไอ้คำสั่งแรกจนกระทั่งอีก 10 วันเนี่ย
เออจริงด้วย ค่ะ
หมอว่าเราอาจจะสื่อคนละตัวกันอยู่นั่นนะ
อาให้ระวังตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
นะเพราะฉะนั้นมันจะไม่รู้เพราะฉะนั้นความ
เออ ในการสื่อสาร
เขาเรียกว่ามาตรฐานเนี่ยนะครับมันต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุว่าโอเคทำไมเขาถึงว่าต้องส่งไปสุนัขที่ ฝึกสุนัขนะครับหรือว่าทหารเนี่ยต้อง
อืมๆ ค่ะ
คนที่จะอยู่กับสุนัขตัวนั้นเนี่ยต้องฝึกกับสุนัขตัวนั้นตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
อา แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันทำถูกเราให้รางวัลทำผิดเราทำโทษอย่างงี้ถือว่าถูกต้องไหมคะวิธีการในการสอนเนี่ยค่ะ
ก็คือการไม่ให้รางวัลมันก็คือการทำโทษแล้ว
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องไปตีมัน
จนกระทั่งมันทำถูกก็เราก็ให้ขนมมัน
อ๋อโอเคนะคะจะได้เข้าใจถูกต้องกันเพราะว่าบางครั้งพอมันทำผิดเราอาจจะตีอันนี้ไม่ถูกเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่ถูกเพราะเพียงแต่ว่าโอเคถ้ามันทำไม่ถูกเราก็ไม่ให้ขนมมันก็ไม่รู้
อา ค่ะ
มันก็รู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่ผิดว่ะ
ค่ะ
ทำไมเจ้านายสั่งทำใหม่ทำใหม่ทำถูกโอเค
ค่ะ
ให้ขนม
ได้ค่ะ
นะครับมันก็จะจำว่าโอเคถ้าสั่งแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะได้ขนมก็คือต้องทำแบบนี้นั้นนะครับไม่ใช่ไปทำนอกลู่นอกทาง
อืม ได้ค่ะคุณหมองั้นขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะคะเดี๋ยวมาต่อในวันพรุ่งนี้เหมือนเคยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเวลาหมดแล้ว
นะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะนะคะนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีค่ะ นะคะเดี๋ยวต่อในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดียวกันนี้ค่ะในช่วง 13:30 น.ถึง 14:00 น.ค่ะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปพร้อมกับคุณหมอเลยนะคะพรุ่งนี้ติดตามกันต่อไปเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งให้ทราบกันอีกทีนึงวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
FM91 Trafficpro.